ว้ายบ่แม่นสายสอยเอ้ยใครบ่นั่นบ่แม่นอ้ายเคยข่อยเอาไปให้เจ้าบ่ทันนะหยาดเอาแม่เอ้ยหยาดเอาหยาดเอาโลดนี่ เอามา
สายซอยค่ะ อยู่นำผู้ใดก็ผู้นั้นแหละเป็นเจ้าของค่ะ เบิ่งหน้าเจ้าของไงขี้ร้ายก็ขี้ร้ายเท่ากับเท่าไผสิไปเอาค่ะ
ว้ายคือคือคือใส่ใส่เอ้ยใครเลยนั่นนะบ่แม่นอ้ายเคยเอามาให้ข้าเจ้าบ่หั่นนะ
สายซอยค่ะ มันอยู่กับผู้ใดกับผู้นั้นแหละเป็นเจ้าของจ้า
อุ้ยอุ้ย
คันสะเอาคำนี่ไปขาย แล้วก็เอาเงินไปปิ่นปัวแม่เจ้า
มันสิดีอยู่บ่
แม่เจ้าก็คือแม่คอยนี่แหละ ถ้าสิ่งใดที่ค่อยพอสวยเหลือเจ้าได้คันมันบนเนื้อบากกว่าแห้งข่อยกสิซอย จนสุดความสามารถ
คันซั่นแล้วข้อยสิเอาไปขายแล้วข้อยสิกลับเลย
โดย
เจ้าเจ้าอยู่เรือนเจ้าก็เบิ่งแยงตัวเองนี่เด้อข้อยสิฟ้าวเมื่อแล้วก็ฟ้าวมาบัดข้อยกลับมาแล้วข้อยสิมาเฮ็ดเวียกแล้วเอาเงินมาใส่เจ้า
ได้บ่น้อย
ครับแห้งเลยไทย
เมื่อกี้นี่ไผโทรมาหาเจ้า
อีแม่โทรมาแต่บ้าน ยังให้ข้อยกลับบ้านด่วน ตอนนี้เราบ่สบาย ตอนนี้เราก็ยังอ่ากำลังไปโรงหมออยู่แต่ว่าข้อยบ่มีเงิน เจ้าพอมีเงินเก็บเงินก่อนบ่ให้ข้อยยืมแหน่
ข้อยมีเงินก็บ่หลาย มีแต่สองสามแสนหนึ่ง
อย่าแล้วซะฉันมีเงินน้อยบ่หลายก็เก็บไว้สิ่งที่มันจำเป็นซะ เดี๋ยวข้อยสิโทรไปยืมนำหมู่ข้อยบางเทื่อเขามี
ขั้นสาม เจ้าเอาไซสอยคำนี่ไปขายและเอาเงินมาปัวแม่เจ้า
มันสิดีบ่
แม่เจ้าก็คือแม่ข่อยหั่นแหละ เพราะว่ามีสิ่งใดที่มันจำเป็นพอข่อยพอช่วยเหลือเจ้าได้ข่อยสิซอย และก็ถ้ามันบ่เหลือบากก็แห้งก็เอาเอาไปขายแล้วจังอันเอามันไปเป็นปัวเพิ่นก่อน
คันซั่นข้อยสิเอาไปขายแล้วข้อยสิกลับเลยเด้อ
ก็เผาไปแล้วก็เผามาคันว่าเบิ่งแยงเพิ่นหั้นแหละ
เจ้าก็เบิ่งแยงตัวเองดีๆข้อยสิฟ้าวเมื่อแล้วฟ้าวมา
หนึ่งสองสามครับ
เมื่อกี้นี่ไผโทรมา
ที่แม่โทรมา
เพิ่นเป็นหยังฮะเพิ่นมีเวียก
เพิ่นบ่ เพิ่นบ่สบายแห้งให้ข้อยกลับบ้านด่วน ตอนนี้เพิ่นกำลังไปอยู่โรงหมออยู่ แต่ว่าข่อยข่อยบ่มีเงิน เจ้าพอมีเงินเก็บเงินก่อนบ่ให้ข่อยยืมแหน่
มีอยู่บ่หลายนะ แต่ว่าข้อยก็ยังอั่นเก็บไว้เพื่อซื้อสิ่งของจำเป็น
อย่าแล้วซะคันว่ามีน้อยบ่หลายเจ้าก็เก็บไว้สิ่งที่มันจำเป็นซะข่อยสิลองอ่าโทรหาหมู่ก่อนบางเทื่อเขามี
อืม
โทรยืมนำหมู่
อืม ตอนตอนนี้เพิ่นอยู่ไสใช่ไหม ชอบ
สายซอยค่ะ อยู่นำผู้ใดก็ผู้นั้นแหละเป็นเจ้าของค่ะ เบิ่งหน้าเจ้าของไงขี้ร้ายก็ขี้ร้ายเท่าก็เท่าไผสิไปเอาค่ะ
อ๋อเออ.